ฉันก็จะยังอยู่ตรงนี้ ฉันไม่รู้ว่าน้องมดแดง ยังจะอยู่เยอะอยู่อีกไหม ก็เห็นอยู่บ้างนะ แต่ไม่มโหฬารเท่าเมื่อวานนี้แล้วล่ะ นี่ ฉันจะต้องจัดการตรงนี้ไปให้หมด นี่ โอเค การเริ่มต้นใหม่มักยากเสมอ แต่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ โอเค เดี๋ยวจะรีบทำก่อนที่ จะร้อนไปมากกว่านี้ ไป ที่ เราทำได้ตอนนี้ก็คือเคลียร์ภาคพื้นดิน
Let's go.
หย่อมทางทิศเหนือ ทางนี้คือทิศเหนือนะ อันนี้คือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกยัง ค่อยๆไล่ไป แล้วเราก็พบว่า ภาคพื้นอากาศนั้น นี่ไงเรา เนี่ยเห็นปะ โน่น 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 เรานับดูคร่าวๆแล้วอะเรานับไม่ถ้วน ประมาณดูอะมากกว่า10แค่นอกๆนะ ยิ่งมองทะลุเข้าไปข้างในอีกนะ โอ้โห ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมากันเป็นกองทัพ นี่แหละเลยค่อยต้องค่อยๆทำไป อยู่ๆไป มายุ่งกับเบื้องบ้านเขาแถวบ้านเขาอะเขาก็แค้นสิเนาะ ถ้าใครแพ้มดแดงนะ ฉันว่ารับรองถ้าโดนเหมือนฉันนะ ตาย ตาย โห อะ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ก่อน ข้างบนเราก็ค่อยๆค่อยๆริดไป ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเคลียร์ไป โอเค เท่านี้ก็ถือว่าโล่งละ หญ้าเราไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวเราจะหมักทำปุ๋ย กำแพงทิศตะวันตก เดี๋ยวจะ ปลูกพุทธรักษา สีชมพูกับสีโอรส ทางนี้ ดินยังชื้นๆอยู่ โอเค ดู before ไปก่อนนะ เดี๋ยว after ค่อยดูตาม